สวัสดีครับผมนายมนผักหวานป่านะครับ วันนี้ผมมาที่นานะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูที่นา ที่นาตรงนี้เนื้อที่ประมาณเก้าไร่นะครับ ผมจะแบ่งออกปลูกข้าวกขหก เป็นพันกขหกนะครับ ประมาณหกไร่ และจะแบ่งออก ปลูกยางพาราประมาณสี่ไร่นะครับ วันนี้ผมพามาดูผมไม่ได้พามาดูข้าวนะครับแต่ผมจะพามาดู ผักหวานป่าที่ผมปลูกแซม ต้นยางพารา ตามมาเลยครับเนี่ยต้นยางพารา ยางพาราผมนี่ปลูกได้ประมาณอายุสี่ปีแล้วนะครับ ครับเนี่ย แล้วผมจะพามาดูผักหวานป่า ดูนะครับ ก็ ขึ้นดีนะครับ ผมจะใช้ชะอมเป็นพืชพี่เลี้ยงเหมือนกันนะครับ แต่ผมจะปลูกชะอม นำร่องไปก่อนหนึ่งเดือนนะครับ คือผักหวานป่าเนี่ยผมปลูก ได้ก็ เกือบสองเดือนแล้วนะครับ ปลูกแซมต้นยางพาราอายุสี่ปีนะครับ ผักหวานป่าผมก็ โอเคนะครับยังสวยทุกต้นอยู่ แต่จะมีบางต้นถูก แมลงแทะ หรือว่า หอยทากแทะออกนะครับเนี่ยแต่เขายังไม่ตายนะครับ เดี๋ยวจะแตกยอดใหม่ออกมา เพื่อความอยู่รอดของเขาเองนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพาดู ดูรอบๆนะครับ ผมปลูกแซมยางพารานี่ประมาณ สี่ปี แล้วผมก็แบ่งปลูก ออกเป็นโซนนะเฉพาะที่โนน ถ้าที่ลุ่มผมจะไม่ปลูกนะครับเพราะว่ากลัวน้ำจะขัง เดี๋ยว อายุ ผักหวานป่าผมจะ มาถ่ายให้ดูเป็นระยะแล้วนะครับ แล้ว ผักหวานป่านี่ ผมปลูกใส่ก็ประมาณสี่ร้อยต้นนะครับที่แปลงนี้ บางคนสงสัยว่า มันล่มมันจะขึ้นไหม มันก็มีร่มบ้างแดดส่องบ้างผักหวานป่านี่เขาจะไม่ชอบที่แดดมากนะครับ เขาจะชอบแสงลำไร บางต้นก็ส่องลำไร บางต้นก็ส่องจ้าก็ยังมีนะฮะ เพราะว่า ยางพารายังไม่ โตเท่าไหร่นะครับเพิ่งอายุสี่ปี ผักหวานป่าก็น่าจะขึ้นนะครับ เนี่ยผมปลูกไว้ ผมก็ทดลองปลูก เป็นครั้งแรกนะครับ ผมคิดว่าน่าจะขึ้น ก็น่าจะขึ้นดีเหมือนกันนะครับ เนี่ย ก็ยังดีอยู่สวยทุกต้น แต่ ยางพารานี่ อีกสองสามปีผมคงคิดว่าจะได้เปิดกรีดแล้ว แต่คงทนราคาไม่ไหว เพราะราคาแกตกต่ำเหลือเกิน ผมเลยเอาลองเอาผักหวานป่ามาปลูกแซมดู ผักหวานป่านี่บางคนอาจสงสัยว่า มันจะขึ้น และมันจะได้ ผลผลิตไหมถ้าล่มมาก ถ้าเป็นหน้า ฤดูที่ เก็บผลผลิตของผักหวานป่านี่ มันจะเป็นช่วงเดือน มกรากุมภามีนาเมษาพฤศจิกาเดือนนี้นะฮะ ที่ผักหวานจะแตกยอดมาก และเป็นช่วงนั้นที่ ยางพาราจะ ใบร่วงเพราะ เป็นช่วงที่ชาวสวนยางเขาจะเริ่ม ปิดยางพาราปิดหน้ายางพารากันแล้ว ถ้าปลูกขึ้นนี่ผมคิดว่า ปิดหน้ายางเรามาเก็บผักหวานป่ากันเป็นอาชีพเสริมและหารายได้เสริม เป็นอย่างดีของชาวสวนยางเลย เนี่ยบางต้นก็แดดส่องดีอยู่ ก็ส่องลำไรทุกต้น เนี่ยเพราะว่ายางเพิ่งสี่ปี ถ้ายางโตกว่านี้ก็คงจะล่มมากกว่านี้ นะครับนี่เป็นที่นาผม แปลงนี้ เดี๋ยวคราวหน้าวิดีโอหน้าผมจะพาไปดู อีกแปลงหนึ่ง เนี่ยต้นนี้ถูกแมลงแทะยอดออกไป แต่เขาก็ยังแตกยอดใหม่ออกมาเนี่ยดูดูใกล้ๆครับ เขากำลังแตกยอดใหม่ออกมา เขาก็กลัวตายเหมือนกันนะครับ ครับวิดีโอนี้ผมถ่ายที่นาเดี๋ยววิดีโอหน้า ผมจะพาไปชมอีกแปลงหนึ่ง ผมยังไม่ได้ปลูกผักหวานป่าแต่ผมเอา ต้นแคบ้านไปปลูกนำร่องก่อนแล้ว ที่แปลงนั้นประมาณสองร้อย ห้าสิบต้น คือปลูกแซมต้นยางเหมือนกันแต่ ต้นยางพาราผมได้หนึ่งปีแล้วที่สวนนั้น เดี๋ยว เวลาผมไปปลูก เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอมาให้ชมนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ ผมก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ